เราจะมา แกะกล่องให้ดูนะครับว่าผู้ที่ สั่งจองไพ่ชุดนี้ไปนะครับจะมีอะไรบ้างก็จะเห็นกล่องนี้นะครับนี่เป็นกล่อง ซึ่งขนาดกล่องก็จะ บรรจุของที่อยู่ภายใน แล้วก็กล่องก็จะทำให้สามารถเปิดได้ง่ายขึ้นนะครับ เปิดออกมาปั๊บ สิ่งแรกที่เห็นก็คือว่า มีหนังสือคู่มือหนึ่งเล่มขนาด A6 นะครับข้างในก็จะมีรายละเอียด เกี่ยวกับไพ่แล้วก็มีวิธีการใช้งาน ในเบื้องต้น สิ่งที่สองที่จะเห็นก็คือถุงผ้า สำหรับใส่ไพ่นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะบรรจุไพ่52 แผ่น52 ใบ ก็จะมีใบประกบหน้าหลังอยู่ นะครับแล้วก็ทุกสำรับก็จะมีลายเซ็นของผมกำกับไว้ให้ นะครับ ซึ่งก็ นะครับก็จะมีใบแล้วก็มีใบปิดอยู่นะแล้วก็จะเริ่มที่ ไพ่แต่ละใบก็จะมีความหมายต่างๆให้นะครับ ก็ จะมีไพ่อยู่ เป็นแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนของ รายละเอียดที่เป็นสีทอง นะครับเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ ตัวหนังสือที่เป็นสีทอง กับตัวหนังสือที่เป็นสีขาว นะครับซึ่งความหมายของอย่างเมริเดียนเนี่ย ความหมายก็จะมีสองแบบ จะไม่ได้บอกว่าดีหรือร้าย แต่ว่าบางอันอาจจะดูเหมือนกับว่าด้านบวกกับด้านลบ นะฮะซึ่งผู้ที่ใช้งานก็คงจะต้องเอาไปพิจารณาประกอบกับ การใช้แล้วก็คำถามการตอบคำถามที่ใช้เยอะงานนะครับ เสร็จแล้วโอเคแล้วก็ขยายนิดนึงตรงนี้นะครับนี่คือไพ่ นะฮะนี่ถุงใส่ไพ่อันนี้ และในนี้ก็จะมีกล่องใส่ไพ่ให้ไอ้ผ้าปูพื้นผ้าปูรองไพ่นะครับ ผ้าปูรองไพ่ก็จะมีสายรัดนี่อย่างดีนะครับ ไพ่เดิมเนี่ยคิดจะทำขนาด 70 x 70 แต่ว่าเนื่องจากว่า ไปคำนวณในเรื่องพื้นที่ของผ้าแล้ว มันจะเสียเศษเยอะ ก็เลย ลดขนาดมันนิดนึง นะก็เป็นขนาดนี้ นะไพ่ก็จะเป็นรูปนี้รูปจานคำนวณ ของโหราศาสตร์ยูเรเนียน ที่มี ฤกษ์ของจันทร์28 ฤกษ์บรรจุอยู่ภายใน ซึ่งผมเป็นคนที่พัฒนาอันนี้เข้ามาเอง ถ้าเป็นจานคำนวณแบบยูเรเนียนของเยอรมันแท้จะเป็นแบบที่เราเห็นในกระดานนี้นะฮะที่ไม่มี วงกลมที่เป็นฤกษ์อันนี้อยู่ และจานอันนี้จะเป็นจานที่เราใช้งานสอนและก็ เรียนนะครับใช้สอนอยู่ในห้องเรียนของเรา มาตั้งแต่อาจารย์ประยูรทำอันนี้จานอันนี้ผมทำให้อาจารย์ประยูรใช้ตั้งแต่ปี 1991 นะครับ ถ้าวันนี้ก็เท่าไหร่ 34 ปีแล้วนะครับ เราก็เลยพัฒนาไพ่จากจานนี้มาใส่ นะใส่นี้ใส่เลือกเข้าไปนะก็จะแตกต่างกันนิดนึง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้า เห็นที่ไหนก็คือผมเป็นคนทำนะครับ แต่แล้วด้านหลังของผ้าอันนี้ ก็จะมีตัวหนังสือที่ผม คิดมาว่า เราจะแปลความหมายของคำว่า Uranian Astrology ว่ามันมีความหมายอะไรบ้าง นะความเข้าใจมีเหตุมีผล โหราศาสตร์เรื่องดาราศาสตร์ ปรัชญาศิลปะ และก็ความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือธรรมะนั่นเองนะครับ นี่คือด้านหลังของไพ่ และด้านหลังของผ้าปู ซึ่งผ้าผืนนี้ไม่ใช่ผ้ากำมะหยี่ เพราะนั้นจะไม่มีคำว่า ผ้าเนี่ยใช้แล้วมันจะ เป็น ลายทางเดียว นะ ผู้ที่จะใช้ผ้าก็สามารถใช้ได้สองทางก็คือใช้แบบจานคำนวณยูเรเนียน หรือจะใช้ด้านหลังอันนี้เป็นแบบผ้าปูทั่วๆไปก็ย้อมได้ นะครับ ในเบื้องต้นก็จะพูดตรงนี้และส่วนเรื่องของการที่จะมาใช้ไพ่ นะครับ ก็กรีดไปธรรมดาใช่ไหมกรีดได้ลื่นๆไปเลยแต่ผมไม่ ได้คล่องกับทางเรื่องของการกรีดไพ่ก็เลยไม่ได้สวยงามมากนักนะครับ เบื้องต้นก็สามารถที่จะใช้ไพ่เหมือนกับ ไพ่อื่นๆ สามารถตอบคำถามคำเดียวใบเดียวก็ได้ หรือว่าจะใช้วิธี เรียงมาว่าอันนี้ด้านหลังของไพ่ เราเป็นรูปจานคำนวณอีก อันนี้เป็นฟอยล์ทอง ไม่มีสะดุดมือ เพราะว่าเราเคลือบ เลมิเนตทีหลังนะครับ ก็เรียงไปตามจักรราศีก็ได้ อ่านเป็นราศีก็ได้ อ่านเป็นเรือนชะตาก็ได้ แล้วก็อ่านเป็นธาตุก็ได้ อ่านได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าผู้ที่ใช้ไพ่ชุดนี้ ถ้าเรียนโหราศาสตร์ยูเรเนียนมาเนี่ยก็จะสามารถ อ่านได้เลย ส่วนผู้ที่ไม่เคยใช้ สมมติถ้าคนที่เรียนโหราศาสตร์สากลหรือโหราศาสตร์ตะวันตก ก็ ใช้ผ้าปูพื้นที่ทำได้ ส่วนไพ่ที่เป็นไพ่ดาวทิพย์ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูว่าพวกดาวทิพย์พวกอย่างนี้นะฮะ พวกที่เป็นดาวทิพย์นี่คุณอาจจะไม่เอามาใช้กันนะเพราะว่าถ้าคุณไม่รู้จัก แต่ จริงๆแล้วในไพ่ทุกใบเนี่ยจะมีความหมายให้ อยู่แล้วว่าไพ่แต่ละใบ อย่างพวกเราถ้าเราคำถามอะไรก็ตามแต่เราหยิบไพ่ใบเดียวขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันสามารถตอบคำถามได้เลยว่าเราถามเรื่องอะไรคำตอบคืออะไร ในไพ่ใบเดียว นะฮะรวมทั้งสิ่งสำคัญก็คือว่า คู่มือเล่มนี้มีความสำคัญมาก นะครับ หน้าแรกจะเขียนเลยว่าอ่านก่อนพยากรณ์ทีหลัง ก็คือว่า คำนี้เป็นคำที่อาจารย์ประยูร เขียนเตือนใจไว้ในหนังสือคัมภีร์สุภโคสนธิว่า การเป็นนักโหราศาสตร์จะต้องอ่าน ก็คืออ่านตำราทำความเข้าใจซะก่อน ก่อนที่จะไป พยากรณ์ นะฮะ ความหมายตรงนี้มีสองเรื่องก็คือว่า เรียนรู้ ไพ่ จากตำราเล่มนี้ หรือว่าหนังสือโหราศาสตร์ของยูเรเนียนอื่นๆก็ได้ แต่ว่าเน้นเฉพาะที่เป็นของอาจารย์ประยูรนะครับ เพราะว่าจะเป็นต้นแบบที่ถูกต้อง ดีที่สุดนะครับ อ่านก่อนก็คือว่าอ่านพื้นดวงก่อน แล้วค่อยพยากรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคำถามเนี่ย ที่เราจะถามอะไรก็ตามแต่ อาจจะหยิบไพ่มา ใบแรกก็อาจจะถามว่า สิ่งที่เราจะถามเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงใบที่2ก็คือสิ่งที่เราอยากถามแล้วใบที่3เป็นข้อสรุปก็ได้อะไรเงี้ยสามารถใช้เทคนิคของไพ่ทาโร่หรือไพ่ออราเคิลหรืออะไรต่างๆมาใช้อ่านได้หมด และก็ยังใช้เทคนิคของยูเรเนียนอ่านได้ก็คือการผสมความหมายของดาวเช่น มีดาว2ดวงก็สามารถทำสวนรังสีกันได้หรือว่าเป็นดาว3ดวงก็ทำ A บวก B ลบ C กันก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ของไพ่ชุดนี้สามารถที่จะเรียนรู้อ่านได้ มากมาย และที่สำคัญก็คือว่า บนหน้าไพ่เนี่ยจะมี สีสองแบบก็คือสีทองกับสีขาว ซึ่งความหมายสองด้าน ในพื้นในไพ่ใบเดียวกันเนี่ย ความหมายจะไม่เหมือนกัน นะ ซึ่ง ถ้าคุณลองเล่นดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันมีความมหัศจรรย์ อย่างน่าตกใจเลยนะครับในเบื้องต้นก็ วันนี้จัดส่งไพ่ ไปให้แฟดเพื่อจะส่งให้กับผู้ที่สั่งจองไว้เมื่อ2 เดือนที่แล้ว นะครับจะได้รับของ ประมาณ ที่เขารับปากไว้ก็คือประมาณที่วันอังคารวันพุธนี้ก็จะได้รับไพ่กันทุกคนนะครับส่วนผู้ที่บอกแจ้งความจำนงว่าจะมารับที่ห้องก็สามารถมาที่ห้องเรียนนี้ได้เลย นะครับ ส่วนรายละเอียดในเรื่องของวิธีการทำใช้ไพ่อะไรอื่นๆ ก็จะทำ อาจจะทำเป็นคลิปให้ดูใน YouTube นะในระดับหนึ่ง แล้วก็ สำหรับผู้ที่มีความประสงค์อยากจะ ให้สอน นะฮะ ก็เดี๋ยวขอคิดดูว่าจะจัดวันจะยังไงหรือว่าแจ้งมาว่าความเหมาะสมที่จะเปิดสอนการใช้ไพ่อย่างนี้นะครับ เมื่อไหร่ดียังไงก็ตามแต่นะครับแล้วเราก็ มาพบกันในโอกาสต่อไป ผู้ที่ใช้ไพ่ถ้าเกิดคำถามใดๆก็ตามแต่ก็สามารถที่จะ inbox เข้ามา ปรึกษาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ